สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า พระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อ ออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ด้วยความพร้อมเพรียง ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม โดยมีกัลยาณมิตรนิรันดร์ กัลยาณมิตรสุภามาศ ตันตวิวัฒน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมนำผ้าป่าไปวางยังแท่นศูนย์กลางพิธี ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนิรันดร์ กัลยาณมิตรสุภามาศ ตันตวิวัฒน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ร่วมกันในพิธีตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง และถวายเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายได้รับฟังธรรมจากพระครูใบฎีกาณรงค์ คุเนสโก เรื่องคุณธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ